อ๋อ ไม่มีอะไรผิดกฎหมาย หนูเดินขึ้นจากทางด้าน top อะค่ะทางขึ้นจะไปชั้นหนึ่งหนูรู้สึกว่ามีผู้ชายเดินตามข้างหลังหนูแต่หนูไม่ได้เอะใจแต่คือแบบชิดมากหนูก็คิดว่าแบบอ๋อคือเขาเดินหลังจากหนูพอดีหนูก็เดินไปแล้วคืออีกสะพานเลื่อนอีกบันไดเลื่อนหนึ่งก็คือเขามาชิดหนูอีกแล้วแล้วหนูก็เริ่มสงสัยแล้วคือแบบเขาชิดแต่คือเขามองไปทางอื่นนะหนูก็มองไปคือเขาก็มองไปทางอื่นแล้วคือแบบเริ่มสักพักหนึ่งหนูรอที่ทางนี้มันเป็นกระจกอะค่ะที่เสมอกับบันไดเลื่อนหนูก็รอหนูรอมองอย่างนี้เลยอะคือเขาไม่สนใจเขาไม่รู้ว่ามีกระจกอยู่ข้างๆก็คือก็คืออยู่อย่างนี้เลยอะค่ะแบบ
อืม ครับ อ๋อ อ๋อ
มาตรงกลางหนูเลย
เขาเขาใช้อะไรถ่ายเรา
ใช้กล้องใช้กล้องโทรศัพท์เขาค่ะเปิดกล้องหน้าเขา
อ๋อ
แล้วคือหนูก็กรี๊ดหนูไม่อายอะไรทั้งนั้นเลยคือหนูกรี๊ดอย่างเดียวเลยบอกช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะแล้วก็จับไว้คือเขาวิ่งหนีไปเลย
อืม อืม
คือเขาจะวิ่งหนีแล้วก็มีน้องพี่ผู้หญิงอะค่ะน้องผู้หญิงเขาเป็นพยานให้หนูเขารีบมาปลอบหนูบอกว่าเห็นเห็นเห็นก็คือมีคนตรงนั้นเห็นด้วยค่ะ
ครับ อืม
แต่คือเขาก็ปฏิเสธแบบยังไงก็ปฏิเสธแล้วเขาก็บอกว่าไม่เชื่อเอาโทรศัพท์ไปดูเลยเอาของกลางไปดูเลยก็คือก็คือเป็นเปิดเปิดหน้าอย่างนี้ไว้อะแบบเป็นวิดีโออย่างนี้ไว้อะก็คือยังกล้าพูดอย่างนั้นอะ
ครับ อ๋อแล้ว
ยังกล้าพูดแบบนั้นนะคะแล้วคือ
อืม
ก็คือไม่ยอมรับก็คือแบบว่าพอถึงหนูเปิดเจอคลิปในนั้นแล้วเขาบอกว่าโทรศัพท์เขาพังอะไรเขาพังก็คือโทรศัพท์มันเปิดหน้าจออย่างนั้นแต่คือเป็นไปได้เหรอคะที่มันจะอยู่อย่างเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ค่ะคือเขาก็แถอยู่อย่างนั้น
อืม อืม
แล้วคือตอนที่เจอคลิปเขายังบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุก็คือมันเป็นความผิดพลาดมันเป็นการเข้าใจผิดหนูก็ถามเหรอคะ
แล้วอืม อืม
ก็คือเขายังปฏิเสธเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือตอนแรกเขาทำปกติเลยนะคะคือคุยเป็นปกติสักพักพอเริ่มมีหลักฐานมีคลิปที่เห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะเป็นใต้กระโปรงหนูชัดเจนเลย
อืม
สามคลิปค่ะ
อืม
แล้วคือเขาก็แบบไม่ยอมรับอยู่ดีค่ะแถไปเรื่อยนู่นนี่นั่นจนหนูเริ่มโทรหานักข่าวแล้วคือเขาเริ่มเขาเริ่มตอนนั้นคือเขาเริ่มอ่อนแล้วเสร็จแล้วเริ่มทำเป็นเหมือนเริ่มเหมือนแบบวิปริตเริ่มเริ่มในทันทีเลยหนูรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำครั้งแรกหนูไม่อยากให้ใครเจอแบบหนูอีกหนูไม่อยากให้ใครเจอแบบหนูจริงๆมัน
อืม
หนูเดินคนเดียวอ่ะแล้วแบบหนูเป็นผู้หญิงอ่ะหนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอ่ะแล้วคือมันน่ากลัวมากถ้าเกิดไม่มีใครมาช่วยหนูอ่ะหนูร้องกีกีกีเพื่อให้มีคนมาช่วยอ่ะโดยปกติอ่ะก็คือผู้หญิงมันไม่สามารถแบบมันต้องอายก็คือหนูไม่สนอะไรแล้วอ่ะหนูไม่อยากให้ใครโดนแบบนี้อีกค่ะและหนูจะไม่ยอม
ครับ โอเคยังไงบ้างตกลงกันว่า
ยังไม่ได้ความอะไรเลยค่ะคือ ทางคือโทรศัพท์อะคือเขาไม่ปลดล็อกก็คือทางทางที่ตอนที่อยู่หน้าเจ้าหน้าที่ทางทางห้างนั้นก็คือเขาสามารถเปิดล็อกได้อะไรได้แต่คือแบบ ทำผิดผิดผิดบ่อยๆแต่คือ
อ๋อ
มาที่นี่คือไม่เปิดไม่อะไรทั้งนั้นเลย
ไม่ยอมปลดล็อกโทรศัพท์ให้
ไม่ยอมเลยค่ะ
อ๋อไม่ยอม
คือยังไงก็ไม่ยอมแล้วเคนี้ก็คือจะยอมความก็คือเรียกไปหกหมื่นก็คือแบบว่าเขาก็บอกว่าโอเคจะโอนตอนนี้เลยก็คือทั้งๆที่เขาโทรศัพท์เขามีอยู่เครื่องเดียวและไม่สามารถเปิดอะไรได้เลยอยู่ๆก็เปิดอะไรไม่ได้หรอคะแต่จะโอนก็คือจะอย่างนั้นเลยเหรอคะจะลบคลิปอะไรหรือเปล่าเขาดูไม่ใช่ทำครั้งแรกอะ
อืม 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 อ๋อ อ๋อเขาบอกว่าจะ ให้ยอมความโดยละให้หกหมื่นให้เรายอมอะไรเงี้ยนะโอเค
ใช่ก็คือ
แต่ไม่เปิดโทรศัพท์อืม
ไม่เปิดโทรศัพท์ก็คือหนูดูรู้ยังไงคือเขาแถเหมือนที่เขาแถตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคือ
ครับ
มันไม่มีอะไรเป็นความเป็นจริงอะ
ครับผม
ตั้มไปไหนอ่ะ
ไม่ทราบครับ
เรียก
ตามกินข้าวเหรอ
จะทำแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นอีกไหมคะ
ไม่ไม่ได้ทำไม่ทำครับผม
แน่ใจเหรอคะ พูดแล้ว
ไม่ใช่
อ่าไม่ไม่ก็ไม่ไม่ก็ไม่ไม่ต้องพูดต่อไปไม่ก็ไม่
มองตาด้วยค่ะอยากลอกแรก
อ๋อโอเคครับครับผมขอโทษครับ
ไม่ก็ไม่
ค่ะ
โอเคครับ
ตอนนี้
ได้มีการยอมความค่ะเรียกสินไหมหกหมื่นบาทและปรับทางรัฐทาง
ทางพนักงานสอบสวน
ทางพนักงานสอบสวน สองพัน บาทค่ะ
อืม
และคลิปถ้าหากว่ามีการเผยแพร่ในอนาคตคือเขาต้องรับผิดชอบค่ะแล้วเขาสัญญาว่าเขาจะไม่ไปทำแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นอีก
ในส่วนของก็เอ่อโทรศัพท์มือถือเขานี่ยังไงครับ
โทรศัพท์มือถือทางตำรวจเขายึดไว้ค่ะแล้วซิมได้หักทิ้งค่ะ
อ๋อซิมซิมซิมการ์ดได้หักทิ้ง
ใช่ค่ะ
เราได้เห็นคลิปในโทรศัพท์มือถือเขาไหมครับ
อืม
เห็นค่ะและยังมีอยู่ในนี้ด้วยเป็นหลักฐาน
เขาถ่ายไว้ประมาณกี่คลิปครับ
สามค่ะ
สามคลิป
แล้ว
มีเฉพาะของเราอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เจอเฉพาะของหนูค่ะหนูเลื่อนแค่หนูเห็นแค่ของหนูแต่ว่า ค่ะ
คือลักษณะที่เขาถ่ายก็คือ ถ่ายตาม
ใต้กระโปรงเลยค่ะล้วงเข้ามาเลยค่ะ
อืม
มีพี่ๆมาช่วยเยอะมากค่ะ
อืม
เราอยากขอบคุณอะไรคนที่มาช่วยเราไหมครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะขอบคุณแล้วขอบคุณพี่ๆพนักงานที่ห้างทุกคนพี่ๆที่เป็นพยานให้หนูน้องคนนั้นที่มาช่วยหนู
อืม
ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะขอบคุณพี่ๆนักข่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
หนูไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีกมัน
แล้ว อืม
มันไม่โอเคมากๆมันเป็นเรื่องที่ สะเทือนใจมากๆค่ะ
แล้วเราเราอยากจะบอกอะไรแฟนคลับเราไหมว่าเอ่อถึงเรื่องเอ่อ ว่าเป็นยังไง
ฝากในแฟนคลับนะคะถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ร้องเลยค่ะตะโกนเลยค่ะไม่ต้องกลัวความเป็นผู้หญิงเราต้องรักษาความเป็นความเป็นเราเอาไว้ค่ะอย่าให้ใครมาละเมิดอย่าให้ใครมาลุกลามเราเราเป็นผู้หญิง
อืม อืม
คุณ คุณต้องแก้ที่นิสัยของคุณ คุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับคนอื่น ขอบคุณแฟนคลับที่เป็นห่วงพี่ๆนักข่าวที่เป็นห่วงขอบคุณทุกคนที่ดูแลเป็นอย่างดี
อย่างนี้ไหมอยู่ไง
ยังไงครับมันเสียครับไม่เป็นไร
เออรู้รู้อยู่แล้วมันปิดยังไงอย่างนี้มันอยู่อย่างนี้เหรอ
ได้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 ครับผมได้
มันอยู่ยังไงปกติอ่ะ
เออมันอย่างอย่างนี้ก็ได้ครับผม
เออเอาชี้ให้หน่อย
เนี่ย
เออเดี๋ยวรถอันนี้ลง
ไม่เออก็ปกติครับไม่ได้มีอะไร
ซิมอยู่ในนี่ไหม
ใช่ครับ
ซิมที่ว่านั่นน่ะ
ซึ่ง
ใครใครเป็นคนลบนะ
อ๋อก็คน คนผู้หญิงครับ
คู่กรณีเหรอ
ใช่ใช่คู่กรณี
แล้วเราไปแอบถ่ายเขาทำไมอ่ะ
เออน่าจะเป็น
ยังไง
แล้วแล้วซิมอยู่ไหนตอนนี้อยู่นี่ไหม
เรื่อง เขาลบไปแล้วครับ
ความได้นะ
อืม
ก็ถ้าคู่กรณีถ้าน้องเขาไม่ติดใจก็ผู้เสียหายก็ไป
แล้วเรื่องคลิปนี่ยังไงคะ มันสามารถดึงกลับมาได้นะคะ
ฮะ
เรื่องคลิป
เรื่องคลิปอะค่ะ ทำยังไงได้บ้างคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ที่ไม่อยากพูดต่อหน้าสื่อเรื่องคลิปนะ
อืม อืมอืมก็ก็คือ
ถ้าเขาจะถามนี่ต้อง